ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูด แบ่งออกเป็นสามประเด็นหลักๆนะครับ จะพูดถึง เรื่องที่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตเนี่ยสามารถรับเรื่องได้นะครับ ก็มีอยู่สาม เรื่องนะครับหรือสามประเด็นหลัก นะครับ ก็ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น เรื่องของความเดือดร้อนนะครับ เสียหายที่ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้รับนะครับอันเหตุหรือเนื่องมาจากการให้บริการ ของ การไฟฟ้า นะครับหรือผู้รับใบอนุญาตเนี่ย สร้างความเสียหายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าโดยตรง นะครับที่ผมได้พูดไปบ้างละในตอนที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของไฟตกนะครับไฟดับ ไฟกระชากหรืออื่นๆนะครับเช่นเสาไฟล้มเข้ามาในบ้านนะเสาไฟ เสาไฟนะหรือว่ามิเตอร์ของเราเองเนี่ยนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยระเบิดทำให้ข้าวของเราเสียหายนะครับและอื่นๆนะครับที่เกิดจาก อุปกรณ์หรือเกิดจากการไฟฟ้าเนี่ยมาทำให้ทรัพย์สินหรือทำให้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยเสียหายนะครับ เพราะว่าการที่ไฟตกไฟกระชากไฟกระตุกเนี่ยบางทีเนี่ยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นตู้เย็นข้าวของที่เราแช่ไว้หรือ เครื่องปั่นไฟหรือเครื่องสำรองไฟหรือหลายอย่างที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยเสียหายนะครับอย่างนี้เนี่ย แน่นอนครับสามารถที่จะร้องเรียนต่อ คณะกรรมการผู้ใช้ไฟฟ้าประจำเขตได้ นะครับ ต่อมานะครับเรื่องที่สองนะที่สามารถยื่นเข้าร้องเรียนนะครับต่อ คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้ก็คือ เรื่องของค่าไฟครับเรื่องของการเรียกเก็บค่าไฟค่าบริการ ที่ ไม่เป็นธรรมนะ เราอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม นะครับ เราก็สามารถที่จะ เรียก ร้องเรียนได้เช่นการจดหน่วยค่าไฟผิดพลาด นะครับหรือว่า มิเตอร์ไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือค่าบริการที่สูงโดยไม่เป็นธรรมนะ ที่สูงโดยไม่เป็นธรรมหมายถึงถ้าคำนวณออกมาแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ยมันยังสูงอยู่ นะครับเรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะครับก็สามารถยื่น เรื่องเข้าร้องเรียนต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้ นี่คือประเด็นที่สองนะครับ นะ รวมถึง เรื่องของ การ ขอเทียบมิเตอร์นะครับเช่นมิเตอร์บ้านของเราเนี่ย มีการเปลี่ยนจาก ของจากทางการไฟฟ้านะครับส่งเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ อาจจะบอกเรา หรือไม่บอกเราล่วงหน้าหรือมาเปลี่ยน และค่าไฟเข้ามาขึ้น เราก็ไปดูที่มิเตอร์ที่เสาของเรานะครับ เอ๊ะ มันไม่ใช่มิเตอร์ตัวเดิม ไม่ใช่มิเตอร์เครื่องเดิม หมายเลขก็ไม่ใช่ตัวเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเราต้องถ่ายรูปไว้ครับ หลักฐานต้องถ่ายว่ามิเตอร์เราคือเลขอะไรเลขอะไร เข้ามาติดตั้งเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ ปรากฏว่ามิเตอร์ที่เปลี่ยนมันไม่ มัน พอเก็บพอถึงเวลาบิลเรียกเก็บทำไมมันแพง นะครับ ถ้ามันมันแพงผิดปกติ นะครับ อย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะร้องเรียนต่อคณะกรรมการผู้ใช้ไฟฟ้า ผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้เลย นะครับ แบบเบื้องต้นอาจจะการร้องเรียนเพื่อให้มีการขอเทียบมิเตอร์จากการไฟฟ้าเรียบก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง หรือแม้แต่การเรื่องของการลักมิเตอร์นะครับ เราก็สมมติเรามาเช่าบ้านอยู่ แต่ปรากฏว่า ค่าไฟเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ หรือเรามาใช้เนี่ยค่าไฟค่าเราก็ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ แอร์ตัวหนึ่งไฟฟ้าไม่กี่เครื่องเนี่ยนะครับ ข้างบ้านก็ใช้เหมือนเราทำไมเขาไม่สูงแต่ของเราสูงนะครับ ปรากฏว่า เราก็ร้องไปที่ร้องเรียนไปที่การไฟฟ้าไฟฟ้าก็บอกว่ามีการลักมิเตอร์ มีการลักใช้ไฟ ต่อวงจรมิเตอร์ไม่ครบเนี่ยนะครับ นะเป็นความผิดของเราเราต้องจ่ายอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นผู้ติดตัดต่อมิเตอร์สายไฟต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเรารู้สึกเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้เลย นะครับซึ่งผมได้ ลงไว้ใน TikTok ด้วยนะครับว่ามันจะมีแบบฟอร์มเรื่องการร้องเรียนนะครับท่านก็สามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มนั้นเนี่ยแล้วส่งแบบร้องเรียนเนี่ยเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขตทั้ง สิบสาม เขตได้เลย นะครับท่านใดที่ มีข้อสงสัยว่าจะเอาแบบฟอร์มนี้มาจากไหนจะขอที่ใครหรือจะส่งที่ไหนนะครับก็ ส่งข้อความมาถึงผมได้ทั้งใน TikTok ใน Twitter ใน ไอ จี ใน YouTube ใน Facebook ทั้ง ห้า ช่องทางสื่อโซเชียลเนี่ยท่าน ที่เป็นผู้ใช้พลังงานผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้ามีความสงสัยเนี่ยติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลย นะครับ ก็ถึงแม้ว่าผมเองอาจจะอยู่ใน คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต สิบสาม รับผิดชอบกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนะครับแต่ก็สามารถ ส่งเรื่องต่อให้กับทาง คณะกรรมการผู้ใช้ประจำผู้ใช้พลังงานประจำเขตทั่วประเทศอีก สิบสอง เขตก็ได้ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันตกภาคกลางได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะสอบถามได้นะครับ เรื่องราวที่ท่านได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ไฟฟ้านะครับ ประเด็นที่สามครับที่ผมจะพูดก็คือที่จะรับที่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตจะรับเรื่อง ร้องเรียนก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับเป็นข้อพิพาทหรือข้อโต้แย้งข้อถกเถียงกันเนี่ยระหว่างผู้ใช้ไฟฟ้ากับการไฟฟ้าหรือผู้รับใบอนุญาต จำหน่ายไฟฟ้าเมื่อให้บริการไฟฟ้าเนี่ยเช่นข้อพิพาทเกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพการให้บริการ นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ มารยาทของเจ้าหน้าที่ นะครับการตอบคำถามหรือจะเป็นเรื่องจิปาถะเช่น เข้ามาเปลี่ยน เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนมิเตอร์แล้วปรากฏมิเตอร์ไม่ได้มาตรฐาน นะครับขอดูมิเตอร์ก็ไม่มีมิเตอร์เก่าให้ดูไม่มีรูปภาพให้ดูอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆต่าง ซึ่งเรารู้สึกว่า เราไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก การไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เรื่องเหล่านี้ก็สามารถที่จะ ร้องเรียนนะครับต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ แบ่งประเด็นออกมาเป็นสามข้อนะครับสามเรื่องราวใหญ่ๆว่า ถ้าท่านเข้าหลักเกณฑ์ในสามประเด็นหรือสามเรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตได้เลย นะครับซึ่ง มีอยู่เขตไหนอยู่จังหวัดไหนอำเภออ่าจังหวัดไหนอยู่สำนักงานอยู่ที่จังหวัดไหนท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าของผมได้ นะครับว่าที่อยู่นะครับจะต้องส่งไปที่ไหนนะครับส่วน ถ้าเราอ่านแล้วดูแล้วนะครับมีข้อสงสัยว่าจะส่งเรื่องไปเรื่องนี้จะเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับ ก็ส่ง message นะครับข้อความสอบถามผมเข้ามาได้นะครับทั้งห้าช่องทางเลยนะ ว่าจะเป็น TikTok Facebook Twitter Instagram หรือแม้แต่ใน YouTube นะครับซึ่งผมจะลงเอาไว้ทุกครั้ง นะครับเพื่อประโยชน์และสิทธิความคุ้มครองที่ท่านจะต้องได้รับท่านต้องรับรู้และท่านต้องได้รับด้วย นะครับ ส่วนใน ตอนหน้านะครับก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอน นะครับการพิจารณาเรื่องร้องเรียนนะครับว่า เรา เราเองเนี่ยหรือคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต รวมถึงคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน มีขั้นตอนในการพิจารณาเรื่องร้องเรียนอย่างไรบ้าง นะครับมีขั้นตอนในการพิจารณาเรื่องร้องเรียนอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลงลึกในรายละเอียดในตอนหน้า นะครับว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรท่านทำหนังสือไปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการต้องใช้ระยะเวลาอย่างไรนะครับขั้นตอนในการวินิจฉัยไกล่เกลี่ยประนีประนอมอย่างไรถ้าท่านไม่พึงพอใจในคำวินิจฉัยท่านไม่พอใจใน การประนีประนอมนี่นะครับท่านจะต้องไปอุทธรณ์ คำสั่งอุทธรณ์เรื่องร้องเรียนเหล่านี้เนี่ยต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอย่างไรต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะลงลึกในรายละเอียดใน ในตอนหน้า นะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงจะ ต้องยุติด้วยเท่านี้ก่อนนะครับก็พยายามอยู่ใน ผมจัดรายการก็จะพยายามให้อยู่ใน ไม่เกินสิบนาทีนะครับก็ประมาณเก้านาทีถึงสิบนาทีนะเพราะว่า TikTok เขาให้ เขาให้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับซึ่งจริงผมอยากที่จะพูดยาวไปเลยนะครับเพื่อให้เนื้อหามันไม่ขาดตอนและเข้าใจต่อเนื่องไป นะครับก็อยากจะให้ไปถึง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเลยถ้าทำได้นะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยความจำกัด ของแอปพลิเคชันนะครับทำให้ ต้องจัดรายการไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เพราะ สิบ นาทีไปแล้วเนี่ยมันจะโพสต์ขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ถ้าคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะใน TikTok นะครับหรือ Facebook เนี่ยผมก็อาจจะจัดแบบรายการสด ดังนั้นก็ช่วยกันแชร์ต่อๆนะครับ ช่วยกันแชร์ต่อๆใน TikTok นะครับและในสื่ออื่นเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนผู้ติดตามผมเยอะๆนะฮะซึ่งผมจะได้มีโอกาสได้จัดรายการสดต่อไป ในภายภาคหน้าและจะได้รับเนื้อหาอย่างครบถ้วนยาวนานกว่านี้หน่อยนึงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ